แบตเตอรี่ดับต้องเปิดยังไงนะครับ แบตดับนะครับ ต้องเปิดแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นแบตโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาเบิ่งกันเนาะว่าวิธีการเปิดแบต เหมือนกับเปิดสวิตช์นั่นแหละครับ เพราะว่าแบตพวกนี้นะครับ มันไม่มีสวิตช์เนาะ มันบ่มีเบรกเกอร์นะ เบิ่งเด้อครับ มันไม่มีเบรกเกอร์เนาะ แล้วถ้ามันดับปกติแบตติดนะ แบตติดมันจะต้องมีหลอดไฟขึ้นบอกสถานะ หรือตำแหน่งค่า SOC ก็คือบอกว่าเปอร์เซ็นต์แบตตอนนี้อย่างคร่าวๆ เนาะว่าแบตเตอรี่เฮาเนี่ยมีพลังงานเก็บอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้บ่ละเอียดเด้อครับ บอกไว้ก่อน ไม่ได้แม่นยำ แต่ใช้ดูว่าแบตเตอรี่เราติดหรือไม่ติดนะครับ ปกติแล้วถ้าเปิดแบตมันจะต้องมีหลอดไฟติดแบบนี้ ถ้าแบตเต็มก็คือ 4 เม็ดนะครับ LED 4 เม็ดนะครับ ดูง่ายๆ นะ แต่ถ้าจะให้แม่นยำนะครับ ต้องใช้ตัวโปรแกรมนะครับ อ่านค่าแบตเตอรี่ที่ช่อง RS485 นะครับ A หรือ B ก็ได้นะครับ ต้องใช้โปรแกรมนะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์ ทีนี้มาเข้าเรื่องของเรา แบตเตอรี่เสียหรือว่าแบตเตอรี่ไม่เสีย เราจะเช็คยังไงนะครับ เปิดไม่ติด ถ้ามันดับนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ วิธีการนะครับ ให้เบิ่งเนาะ ที่รูรีเซ็ตนะครับ รีเซ็ตเนี่ย มันจะมีรูนะครับ รูรีเซ็ต ดูง่ายๆ ครับ เอามิเตอร์มาวัดที่ขั้วแบตเตอรี่ไว้รอครับ นะครับ จากนั้นให้หาอะไรแหลมๆ นะครับ แหย่ลงไปนะครับ กดไว้ประมาณ ซึ่งเขาจะเขียนบอกอยู่เนาะนะครับ บอกว่าให้กด ถ้าแบตเตอรี่หลับนะครับ ให้กด 3 วินะครับ แล้วก็ปล่อย เพื่อเป็นการกระตุ้นแบตนะครับ นะ กดเข้าไป หนึ่ง สอง สาม ปล่อย ไม่ติดใช่ไหมครับ กรณีนี้ไม่ติด ให้ลอง ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ อาจจะติดช้าหรือติดเร็วขึ้นอยู่กับบอร์ด BMS นะครับ นะ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ ไฟก็ออกแล้วนะครับ เห็นบ่ ไฟออก แบตตัวนี้มีพลังงานอยู่ที่ประมาณ 10 ไม่ถึง ไม่เกิน 20% นะครับ ถ้าดูจากเม็ด LED นะครับ ดูแค่คร่าวๆ ถ้าจะชัวร์ต้องอ่านค่าจากแบตเตอรี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าดูแล้วก็จะรู้ว่าวิธีการเปิดแบตทำยังไงนะครับ ทีนี้เปิดแล้ว เฮาสิปิดแบบใด ปิดจั่งใดบัดทีเนี่ย มันเปิดแล้วเปิดเลยเด้ สวิตช์พวกนี้ไม่ได้เป็นสวิตช์สำหรับเปิดแบต แต่มันเป็นสวิตช์ในการเซต address ในการคุยกันระหว่างแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เขาจะสื่อสารกันได้ คล้ายๆกับว่าเขาสิคุยกันนะว่า เจ้าเหลือเท่าใด ดึงมาให้ข้อยแหน่ จั่งซั้นจั่งซี้นะ ดึงออกไปจั่งซี้นะ ก้อนนี้หยุดจ่าย ก้อนนี้บ่หยุดจ่าย โดยผ่านสายสื่อสารนะครับ นะ ผ่านช่องสื่อสารนะครับ ทีนี้วิธีการปิดนะ วิธีการปิด เขาก็บอกเหมือนกันนะครับว่าถ้าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของเรานะครับ อยู่ในโหมดสแตนด์บายนะครับ ให้กดไว้ประมาณ 6 วินะครับ 6 วิ จะปิดหรือจะเปิด กดเหมือนกันนะครับ ถ้าอยู่ในกรณีที่แบตติดแล้วก็กด 6 วินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ปล่อยนะครับ จากนั้นนะครับ แบตเตอรี่จะดับนะครับ ไฟก็จะค่อยๆลดลงนะครับผม วิธีการปิดการเปิดก็ดูจากคลิปนี้ก็ลองไปทำดูนะครับ เป็นการแก้ไขเบื้องต้นได้นะครับผม กะแบตเตอรี่เปิดยังไงปิดยังไงสำหรับรุ่นที่ไม่มีสวิตช์นะครับ ทำแบบนี้ได้แน่นอนครับ ถ้าทำแล้วไม่ติดส่งมาหาช่างหน่อยได้ ยินดีให้บริการเด้อครับ ตัวนั้นก็เสีย ตัวนั้นก็เสียนะครับ รอซ่อมนะครับ แบตบวมครับ ตัวนี้แบตบวมนะครับผม สวัสดีครับ